สำบายดีพี่น้องป๊าดบรรยากาศหนองน้ำ
คือเดียวหาผม
นี่แล้วอ้ายพุ่นแล้ว
คือเดียวหาผมมัน
<laughs> บรรยากาศโอ้ยหา
อันจะตัวจะไหนนอนบรรยากาศเป็นไง
หากินตับกินไต <laughs> หากินตับกินไตซะบ่มันตายแล้วเนาะ
โอ้ยนั่น
ตับไตก็บ่ยัง
เอาหาแต่ว่ายังนอน
ใส่ขั้วเฮาอยู่ทางใดก็เดินพี่หยุดคือย่างไปพุ่น
มันย่างมาหาอะไรแล้วมื้อนี้เพิ่นคืออยู่ไกลเฮาแต่แต่เดี๋ยวนี้
เอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ปุ่น
เรียบร้อย
เอ้ยได้หยังกินป๊าดปลาขามสมนะ
นี่เอามะขามปลากระป๋อง
อื ม
นี่เดี๋ยวมันคือใจตรงกันแต่สิได้นะสิไปกิน
มันกินแล้วพะนะ
เมื่อกี้ก็ปลากระป๋องหนึ่งนี่
เขาสิมากินนี่เหรอเขาสิมาเบิ่งหนังอยู่น้ำเจ้า
โอ้
โหลดโหลด Wi-Fi ไหมเบิ่งหนัง
อยู่ไส
เนาะโหลดออกจากนี่เข้าหันไหม
โอ้ขี้ขาดเบิ่งเสียเวลา
อืมเสียเวลาหยังเสียเวลาทำมาให้กิน
แม่น
ซื้อมาที่แตกที่จันนั่นโทรทัศน์นั่นน่ะ
บ่ได้ซื้อเขาติดให้
เขาแถม
แม่น
ห่วยเอาไม่ข่อยซะจันน่ะคันเขาแถม
ต้มปลาทูน่ะเป็นตาแซ่บสิไปกินจักหน่อย
นั่นล่ะป้าสิเลยโอ้
โอ้ ต้มปลาทูปลาทูสดบ่
ต้มปลาทู
ตุ่มปลาทูสดเมื่อวานนี่
โอ้ยไปพี่น้องไปเบิ่ง
เหมือนต้มปลาทูค้างคืนแท้แท้ๆสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะอะไร
เนื้อทุบมันแพง
เนื้อทุบบ้านแพงทำมาแพ้ที่ปอย
น่าทุบ เอาที่แปรที่ปอ ที่ปอหรือที่แปร
โมโหคือกันอู้แต่ได้ตัวโลขนาดเดียวนะ
เอาเอาเอาคือเฮ็ดจังซั่น
เอ้าไม่อย่างนะมันจาง
<laughs> อ้า
มวยว่ามันเมียบ้านไปยังไงว่าท่านอย่างเมียสิเด็กผู้หนึ่ง
แล้วก็เหลือมือเดียวพร้อม
เฮ้ยหยุดว่ามันว่ามันฮอดบ้านแล้วท่านเมียอยู่ติพะนะ
ฮอดจังใดจะจะเมียมืออื่นพร้อมลำเพิ่นโซ่มื้อนี้สิอยู่สาวน้อย มื้ออื่นสิเมียพร้อมลำเพิ่นโซ่
โซ่คนที่ไหน
ลำเพิ่นโซ่อั่นมื้อนี้มื้อนี้เล่นอยู่อั่นอำเภอน้ำเกี้ยง มื้ออื่นเดินทางกลับ สิไปลัดขึ้นรถลำเพิ่นโซ่บัดนี้
มาดูตัวปัด
นี่แหละเพิ่นเพิ่นอยู่หลายคณะเนาะ
อยู่ไหนกันนะต้มปลาทูแซ่บๆว่าถ้วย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 
หึ
ว่าไปยัง
มันน้อยโพดบ่พอต้นน้ำเอากับปูมาใจนะคะถึงต้นน้ำได้
อืมบ่
พับเครื่องมันใส่
ก็ยังว่าว่าสิพับเครื่องมันเลยนะตัวเดียวพอเนาะเถ่าเนาะหากินตัวเดียวสองคน
เอาเอาหางมันอีกจักหางนะเถอะ
อืม
ไม่ต้องเอาหัว เอาหางมันเอาเสียบ เออ นั่นล่ะพับหางมันลงเออ นั่นล่ะ เอาแต่หางมันก็
ปลาร้าบองสมุนไพรแมงดาเผ็ด
เอาหัวมันลง
น้อย
เอาหัว
โลก
ปลาทูเขาจะมีตัวใหญ่ๆมันพร้อมพี่น้องปิ้งนี่ล่ะปิ้งมื้อคืนนี่ล่ะ
บ่ได้กินดอกเนาะแล้วก็ตายเขาเที่ยงกันเลย
เอาน้ำเอาน้ำเอาลูกโดดบ่
หามันแสบเนาะ
เออ
แต่
บ่ได้อย่าไปเอาหลายๆมันกินบ่หมดดอกลูกโดด <laughs> มันเผ็ดเอาน้ำอีกจักหน่อย เออ
ใส่ส่งไหนบ่หันใส่ส่งไหนบ่
นั่นล่ะพอแล้ว
กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ่อนข่อยอยู่ใส่เราบัดที่นี่
เราจะกินปลากระป๋อง
แม่ถ้าหมุนปลาแดกหรือแม่นหยังล่ะนั่นตำบักหุ่งบ่ใหญ่
หืมบัวทีเดียว
เนี่ย
เราจะกินปลากระป๋องค่ะ เอาเอา
อ้าเขา
เอ้า
เขาหนัวเขาแย่
ปั้นลูก เอา ลูกก็ลูกก็ลุงปั้นนะพอ
เปิดบ่ได้อีหลีป่ะน่ะ
ปั้นอยู่นี่
อีหล่าสิได้กินติ
นี่เนื้อแซ่บอ่ะ
เปิดให้แน่ผู้ชายอุ้ยอุ้ยหญิง เปิดให้หน่อย
อุ้ยดังแก๊กๆแล้วลูกหวังเริ่มมา
เปิดให้นะพุทธาย
แม
มี่
จนหัวสั่น
มี
พ่อ
พ่อแหลมกับสิบจังสิบ่พ่อ
ทุบโลดไป
เอาอีพ่อเอากับพ่อแหลมเปิดได้นี่ไม่แง่หน่วยเจ้าแล้วเอาเมียอีกสามคนเด้อบุญ
ใส่ตังค์เอาตังค์ไปใส่ พ่อใหญ่เอาตังค์ไปใส่
มันบ่ได้งัดได้อพ่อมันเป็นฝาบีด
ว่างหันเลย
ใช่ล่ะก็แบบทั้งนี่ติ
จ้า
อืมอืม
น่าจะกินกับนี้เดือ
พ่อมันเป็นฝาบีด
ของชอบ
เจ้าหาหยังไง
ฮะพริก
ต่อใจายไปน่ะ ต่ออีเต
ซื้อค่ะ
เตยัง
กินกินแซ่บแซ่บ
มันบ่ได้นี่นะ
ตั้งกินดอกทุบขวดโลด
พระบิดา ฮะ
มันเปิดก็ได้
เอาเงินไปใส่
เอ้ามันยังตัวมันนั่น
โอ้ยผักคือเป็น
ครับ
เล่นฟองค่ะ
จั่งซั้น
ปาดที่ยังล่ะคือบ่มีเขียง
เอามันเดให้ด้วยล่ะ
ใส่มือเจ้านั่นล่ะเฒ่าเออ
หืม
จั่งซั้นล่ะ
มันเดให้อีพ่อแม่
มีดก็
นั่นเดแม่
ปาดหยังเขาก็บ่เข้า
นั่นแม่จะนอนทับอยู่หันแม่เลี้ยงหาแม่เอา
ที่ฟงใส่ตา
ตู้เซฟแต่ว่าปากเลยปากมาบ่หูว่าทันใจ ต้องหาผู้ชายที่มีหุ่นชะตาชะกัน
นี่เลยมีพอหยุดเองพี่ชายว่า
สวัสดีค่ะ
มันมีแก้วอะ
หืม
นี่นะพ่อซอยหนูแน่
ห่วย มันมีเคล็ดลับบ่
ว่ารู้มันตรงมีเคล็ดลับเหรอ มันเป็นนักปิดอย่างดีเลย เอาละ
มันต้องมีเคล็ดลับอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีตัวล็อกอยู่เนี่ย
ถึงคู่ค่ายเขาหรอกมันจะเกิดอะไรขึ้น
ทุบเลยยังล่ะ
โอ้
อีพ่อเราถือคู่ถือค่ายอีพ่อเราต้องเปิดออก
ไม่แม่นมันเป็นนั่นมันต้องงัดนี่ดิ มันมีตัวล็อกข้างล่าง
มันมันยังไง
นี่นี่นี่มันมีตัวล็อกเห็นไหมมันต้อง
มันเป็นแบบหมุนหมุนมาปุ๊บมันสิมาตกนี่ปุ๊บ
เออมันก็หมุน ก็นั่นเนี่ยหมุนซ้าย มันต้องหมุนซ้าย
แจ๊กเดียวเลยเขาว่ะแต่หนูบ่แก๊กเดียวนะบ่ได้ก็บ่แก๊ก
มันบ่ขยับไปเลย
ก็คือคือใคร
ทุบเลย เอามีดบ่ล่ะ เอามีดพาบ่
เอามันจะบ่ได้เปิดไว้ใน Google เดี๋ยวว่ามันนั่น
โอ้ยบ่ได้กินแก้วดอกอิ่มแล้ว
หึมันจะบ่ได้เปิดใน Google เดี๋ยว
บ่ทุบโลด
โอ้
โอ้ยดัง
ยมันสิออกคนบ่ได้ใส่แห้ง
คนมีคู่นี่เขาเอิญคนมีคู่
กระดาษคนมีคู่มีค่ายพร้อม
ของคาถาได้ได้ผลอีหลีได้ผลอีหลี
บ่ได้ออกแห้งแหม่ เอานี่แหม่
มันมีวิธีของเพิ่นมาเนาะสุดยอดเลยค่ะ
บิดจนสิล่มสิตาย
สุดยอดเลยค่ะ
บัดสิออกกัน
เอา
กักพะนะ
ถามหาแก้วก็บ่กินก็กินข้าวต้มแล้ว
เออ
เอาเอาน้ำมาพอดิ
เสียง จักบาทเนี่ย
อะไรเลย
ยืมเขียงจักหน่อยเนี่ย
เอา
เจ้าสิเฮ็ดหยังใหญ่
ปลาร้าสุกปลาร้าบองหอมหวนเชิญรับประทาน
โอ้ย
โอ้ยมีดไอ้มีด
ว่าสิกินอันต้มอันนี้ร้อนๆเลยสิเย็นก่อน
คุณบิดามารดา คุณบิดามารดาของครูบาอาจารย์
แม่แล้วเอามาไปกับสิ่ง
จะไปซอยตอนใหญ่มันแข็ง บางๆ พอแล้วพอแล้วมันแข็งเฒ่าบ่มีแข้วยำเด้เฒ่าแล้ว
เขาครัวเขาอยู่บุญ
เดี๋ยวนะอยากไปกินเลยนะอะไรติดนึงเลย
ได้ละ
พู้นพู้น
โอ้ย
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ไปแล้วแล้วกิน
เช้าเอาไปนำ
หืม
ห่วยเอายังบ่รู้เรื่องเสยโอ้ย เอาเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง.